คุณผู้ชมคะ 22 พฤษภาคม 2568 ครบรอบ 11 ปีแล้วนะคะของเหตุการณ์รัฐประหารและ 8 ปีของรัฐธรรมนูญฉบับปี 2560 ที่ถูกตั้งคำถามกันมาอย่างต่อเนื่อง โดยเฉพาะหนึ่งในนั้นก็คือบทบาทและกลไกที่สำคัญตามรัฐธรรมนูญ ก็คือเรื่องของสมาชิกวุฒิสภาหรือสวนั่นเอง ซึ่งเวลานี้กำลังเป็นประเด็นสำคัญอย่างเรื่องของปมฮั้วสวด้วยนะคะ มีกระแสวิพากษ์วิจารณ์กันหลายฝ่ายนะคะ ไม่ว่าจะเป็นว่าบ้างก็มองว่าดีลน่าจะปิดจบกันไปเรียบร้อยแล้ว แต่บ้างก็มองว่าน่าจะไกล่เกลี่ยกันไม่ลงตัวถึงเห็นกรณีของการยื่นยุบพรรคภูมิใจไทยลามมาจนถึงวันนี้ค่ะ แม้ว่าหัวหน้าพรรคภูมิใจไทยจะออกมายืนยันว่ามั่นใจนะคะว่านี่เป็นเกมการเมืองด้วยแต่ว่าสังคมก็ยังคงอยากเห็นสปิริตของบรรดาสวในการแสดงออกเพราะว่าสิ่งที่จับตาในเวลานี้คือ 30 พฤษภาคมจะมีวาระของการพิจารณาไม่ว่าจะเป็นการสอบประวัติองค์กรอิสระอย่างกกต.ศาลรัฐธรรมนูญรวมไปถึงอัยการด้วยนะคะซึ่งสวจำนวนหนึ่งในเวลานี้เนี่ยก็ยังถูกเรียกเข้าไปรับทราบข้อกล่าวหาอยู่เลยซึ่งเป็นล็อตที่ 3 แล้วด้วยค่ะ คณะกรรมการสืบสวนกกต.ได้ออกหมายเรียกล็อต 3 นะคะให้เข้าพบคณะกรรมการสืบสวนและไต่สวนโดยเอกสารระบุให้เข้าพบในวันที่ 29 พฤษภาคม 2568 เพื่อไปรับทราบข้อกล่าวหาฮั้วเลือกสวแต่ยังไม่มีความแน่ชัดนะคะว่าสวในกลุ่มนี้เนี่ยมีกี่คนและเป็นใครกันบ้างค่ะ สำหรับผู้ที่ถูกหมายเรียกคดีล็อตแรกเนี่ยเป็นสวที่ถูกส่งเอกสารและได้รับเอกสารจำนวน 55 คนตั้งแต่วันที่ 8 ถึง 9 พฤษภาคมที่ผ่านมาซึ่งก็ทยอยเข้ารับทราบข้อกล่าวหากันแล้วส่วนผู้ถูกหมายเรียกล็อต 2 ที่ไม่ใช่สวแต่ว่าเป็นรัฐมนตรีสสอดีตสสนักการเมืองท้องถิ่นและอดีตผู้สมัครสวโดยส่วนใหญ่ก็มีความเกี่ยวข้องกับพรรคภูมิใจไทยรวมแล้ว 10 คนอันนี้เนี่ยยังไม่มีข้อมูลยืนยันนะคะคุณผู้ชมว่าทั้ง 10 คนนี้ได้รับหมายเรียกอย่างเป็นทางการแล้วหรือไม่ ในขณะเดียวกันปัจจุบันก็มีการออกหมายเรียกล็อต 3 ซึ่งเป็นกลุ่มล่าสุดแต่ก็ยังไม่แน่ชัดว่าสวเนี่ยคือใครบ้างจำนวนเท่าไหร่นะคะโดยในหมายเรียกล็อต 3 นี้มีการชี้แจงข้อกล่าวหาคืออ้างการกระทำของสวที่อาจจะเข้าข่ายผิดตามพรบประกอบรัฐธรรมนูญที่ว่าด้วยการได้มาซึ่งสมาชิกสวปี 2561 มาตรา 70 ประกอบมาตรา 36 และ 62 เท่านั้นค่ะก็เลยมีข้อสังเกตค่ะคุณผู้ชมว่าข้อกล่าวหาของคณะกรรมการสืบสวนและไต่สวนมีเฉพาะมาตรา 70 และมาตรา 62 ไม่มีการอ้างอิงไปถึงมาตรา 77 ซึ่งเกี่ยวข้องกับการใช้เงินและทรัพย์สินการให้หรือสัญญาว่าจะให้ในการเลือกสวที่จะโยงไปถึงเส้นทางทางการเงินในขบวนการฮั้วสว และการแจ้งข้อกล่าวหาฟอกเงินอั้งยี่ตามที่กรมสอบสวนคดีพิเศษหรือว่า DSI ตั้งธงเอาไว้นั่นเองนะคะคราวนี้ค่ะคุณผู้ชมจะเห็นได้ว่าจากคดีเลือกฮั้วสวเนี่ยก็นำมาสู่การยื่นยุบพรรคภูมิใจไทยด้วยนะคะนายณัฐพรโตประยูรก็เดินหน้ายื่นทั้งอัยการสูงสุดต่อด้วยกกต.เพื่อให้ศาลรัฐธรรมนูญตีความว่ามีความผิดฐานล้มล้างการปกครองหรือไม่โดยอ้างเลยค่ะว่ามีหลักฐานนะที่ยืนยันได้ว่าพรรคภูมิใจไทยเนี่ยเกี่ยวข้องกับการฮั้วเลือกสวโดยเป็นการได้มาซึ่งอำนาจการปกครองโดยมิชอบค่ะและเป็นปฏิปักษ์ฝ่าฝืนกับบทบัญญัติรัฐธรรมนูญด้วย คราวนี้ถ้าดูกันตามเส้นทางของการยื่นยุบพรรคภูมิใจไทยนะคะก็จะเห็นได้เลยค่ะว่าคุณณัฐพรเนี่ยก็ยื่นตั้งแต่ยื่นอัยการสูงสุดตามมาตรา 49 ยื่นกกต.ในความผิดพรป.พรรคการเมืองมาตรา 92 แล้วก็ยื่นศาลรัฐธรรมนูญด้วยรวมถึงคุณกุสุมานวตีสิริโกมุตซึ่งเป็นอดีตผู้สมัครสวเหมือนกันค่ะก็ยื่นคำร้องต่อกกต.เพื่อให้พิจารณาส่งศาลรัฐธรรมนูญสั่งยุบพรรคภูมิใจไทยเช่นเดียวกันโดยระบุนะคะว่ามีหลักฐานในการกระทำความผิดอั้งยี่ซ่องโจรและพฤติกรรมทั่วไปของแกนนำพรรคภูมิใจไทยโดยย้ำเลยค่ะว่าหัวหน้าพรรคภูมิใจไทยเนี่ยมีพฤติกรรมที่ส่อถึงการแสดงรู้เห็นบงการในกระบวนการการเลือกสวมีหลักฐานมากมายจึงเห็นสมควรที่จะให้ยุบพรรคถ้าหากว่าองค์กรอิสระทั้ง 7 องค์กรอยู่ภายใต้การครอบงำของคนบางพรรคหรือบางกลุ่มสีก็มองไม่ออกเหมือนกันว่าประเทศจะเป็นอย่างไรนี่เป็นสิ่งที่เจ๊แมวกุสุมาวตีเนี่ยได้พูดเอาไว้นะคะ ทางด้านของหัวหน้าพรรคภูมิใจไทยนายอนุทินชาญวีรกูลเนี่ยก็ออกมาระบุนะคะว่าการไล่บี้ภูมิใจไทยเนี่ยเป็นเพราะว่าแค้นส่วนตัวหรือเปล่าและก็ชัดเจนอยู่แล้วค่ะว่านี่เป็นเกมการเมืองแต่ว่าทีมกฎหมายของภูมิใจไทยเนี่ยก็ไม่ได้อยู่เฉยนะคะเดินหน้าฟ้องกลับนายณัฐพรและนางกุสุมาวตีที่ยื่นยุบพรรคภูมิใจไทยด้วยเช่นเดียวกันโดยให้เหตุผลค่ะว่าเป็นการใส่ร้ายพูดเท็จทำให้พรรคเสียหายยืนยันว่าพรรคเนี่ยไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องเลยกับการเลือกสวนะคะ ช่วงที่มันดูอีรุงตุงนางแบบนี้แล้วค่ะคุณผู้ชมก็ทำให้หลายฝ่ายเนี่ยออกมาประเมินสถานการณ์นะคะว่าสวนั้นควรจะหยุดปฏิบัติหน้าที่เอาไว้ก่อนหรือไม่โดยเฉพาะบทบาทในการแต่งตั้งผู้ดำรงตำแหน่งขององค์กรอิสระเพราะว่าอันนี้มันจะมีผลสืบเนื่องยาวนานเลยนะคะแล้วก็มันจะมีความพัวพันอีลุงตุงนางอีกนะคะวันที่ 30 พฤษภาคมซึ่งจะมีการเปิดประชุมสภาสมัยวิสามัญเพื่อพิจารณาร่างพรบงบประมาณปี 69 ก็พบว่าสวเองก็มีวาระเร่งด่วนค่ะคุณผู้ชม พิจารณา 4 เรื่องที่กำลังถูกจับตามองในเวลานี้นะคะเรื่องแรกเนี่ยก็คือตั้งคณะกรรมาธิการตรวจสอบประวัติความประพฤติของบุคคลที่ได้รับการเสนอชื่อให้ดำรงตำแหน่งกรรมการการเลือกตั้งกกต.ค่ะอย่างที่2คือตั้งคณะกรรมาธิการขึ้นมาตรวจสอบประวัติความประพฤติของบุคคลผู้ได้รับการเสนอชื่อให้ดำรงตำแหน่งตุลาการศาลรัฐธรรมนูญด้วย วาระที่ 3 คือตั้งกมธ.ขึ้นมาตรวจสอบประวัติและความประพฤติของบุคคลที่ได้รับการเสนอชื่อให้ดำรงตำแหน่งอัยการสูงสุด และวาระที่ 4 ก็มีการให้ความเห็นชอบกับบุคคลที่ได้รับการเสนอชื่อดำรงตำแหน่งกรรมการปปช.ด้วยดังรายชื่อที่คุณผู้ชมได้เห็นในตอนนี้ก็เป็นวาระเร่งด่วนนะคะที่ทำให้หลายฝ่ายจับตาไปที่การทำงานของสวด้วยว่าจะเดินหน้าต่อไหมหรือจะหยุดปฏิบัติหน้าที่กันอย่างไรค่ะด้านหนึ่งถ้ามองในเกมการเมืองการเดินหน้าต่อของบทบาทสวก็น่าจะต้องเดินหน้าต่อไปแบบนี้แหละค่ะคุณผู้ชมคงจะหยุดได้ยากนะคะในขณะที่บางฝ่ายรวมถึงสวพันธุ์ใหม่เองก็พยายามขับเคลื่อนที่จะทำให้สวนั้นได้หยุดปฏิบัติหน้าที่โดยเฉพาะส่วนในการพิจารณาส่วนขององค์กรอิสระซึ่งเป็นผลต่อเนื่องยาวนานอย่างแน่นอนค่ะ